เอาเจ้านั่นเราออก ให้กินกันมาที่เจ้าคน เจ้าก่อนเจ้าก่อน
บันเทิงครับ
จ้าสวยๆจ้าสวย
เจ้าสวยๆนี่เอาเปลือกออก
ๆจ้าสวยก่อน
นี่ขึ้นไปยังเจ้า
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้โอ้โอ้ตายตาย
อู้คืนนี้ดีพี่ว่านพี่ว่านความนั่งคุณไว้พี่ว่าน
มาอีก
หักอีหลีหักหักหัก
เดี๋ยวเจ้าโอ้ย
ขั้วขั้ว
โอ้ย
ขั้ว
โยนบอม
ก็ดีกรอบก็ดีกรอบก็ดีกินก็ดี
เอานั่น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 เก็บ
เฮ้ย นั่นลงนั่นลงชมเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยนั่นลงเอ้ย
จำ ทีนี้
เอ้ยแกลงแก็บเอ
บันเทิงแล้วครับตอนนี้ครั้บแม่
ยแก็บลงเอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีแม่ตีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อเลินก็จะพาจันเจ้าเดินเล่นนะครับ
อย่าไปล่อง ไปแข่งกันหยามมันจะตื่นบ่ เฮ้ย เฮ้ย
คนตัดหญ้าหูหนวกเด้อ
มันตัดหญ้าหัวหนวกบอก
แม่คน
จะเอามีดมันปอกไว้อีหลังเลยเด้อ เอาแต่ตัดแตงโมเลยจะหน่อยเฮา
ครับดูนะครับ ออกไปเดินเล่นแล้ววันนี้จันเจ้าจะออกไปเดินเล่นนะครับ
อย่าให้แม่ปอกแตงโมให้
แป๊บเดียวนะครับจะสูงเท่าพ่อเลินแล้วดูครับแม่แม่แป๊บเดียวเองนะครับ8 เดือนเองจะสูงเท่าพ่อเลินแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะไปหาแม่วอนครับทำไมปอกแตงโมช้าจังเลยนะครับ จันเจ้าครับ ไป
ฮะ
เดินหน้าไม่ได้นะครับ ไม่ปอกช้าจังเลยครับแม่นะครับ
บุกขั้วเห็นแต่พี่ดาวบุกขั้ว
ง่วงนอนพร้อม
อันเจ้าสิบุกขั้วเองก็ไป
ยังกี่พังแน่เนาะ เอา ปอกช้าจังเลยแม่
จ้าก่อน จ้าก่อนจ้าก่อน
เอา
นี่จ้าก่อน นี่
บุกขั้วเป็นพี่ดาวเลยบัดนี้
เดี๋ยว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 
วันนี้เอา
แม่ปอกอยู่ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากแห้งอยากแห้ง
จ้าก่อน
จ้าช่วยที่ล่ะ
จ้าสวย
จ้าช่วยอ่ะ
จ้าสวยก่อน
จ้าช่วยก่อน
จ้าสวย
จ้า
ช่ว
จ้า
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ลูกอ่ะ
บุกขั้วเลย
จ้าแล้วต้องได้กิน
บุกหอดครัวเลยบัดนี้
อย่าพังขั้วเด้
จ้าช่วยช่วยจ้าช่วยช่วย
เปลือกเปลือกมัน
จ้าช่วยช่วย
จ้าสวย
จ้าช่วยก่อนได้ไหมให้
จ้าสวย
อ่ะหักอ้อให้ละ
ให้กินที่ละ มา
อีกต้นนึง
ไอ้ถือมือ
จ้าช่วย
ตาสวยตาสวยตาสวย
จ้าช่วยช่วยเฮ้ยเฮ้ยอย่าขึ้นเออเปียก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 พอเปียกออก
อย่าขึ้นมาติ เอาเจ้านั่นเราออก ให้กินกันมาที่เจ้ากัน เจ้ากันเจ้ากัน
บันเทิงครับ
จ้าสวยจ้าสวย
ตาสวย ตาสวยนี่เอาเปลือกออก
จ้าสวยก่อน
นี่ขึ้นไปยังเจ้า
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้โห
อู้คืนนี้ดีพี่ว่านพี่ว่านความนั่งคุณไว้พี่ว่าน
โอ้ตายตาย มาอีก
หักอีหลีหักหักหัก
เดี๋ยวเจ้าโอ้ย
ขั้วขั้ว
โอ้ย
ขั้ว
พัง
ขั้วพัง
พังพัง
เออเอาแตงโมรอลง
โอ
รอลง้
แม
รอลง่
หักอีหลี
โอ
โอ้ย
โอ้
ย้
ย
พังกลัว
ไปไปไปหนี
โอ
พังกลัวพังกลัว้
หนีหนี
ย บุบเบิดเลย
มา พังกลัวอีหลีมา
ไปเลย
โอ้ย
พังกลัวอีหลี
เจ้าเอ้ย
กลัวอีหลี พังกลัวอีหลี
ไปหู้ได้หรือเปล่า
พังกลัวอีหลี พังกลัวอีหลี อะอะไรนะ
เห็นยังก็ได้ที่ขึ้นที่เหยียบหมด
สาวพังเนี่ย
แม่ไป
นั่นเก้าอี้แล้วจะไปพังเก้าอี้อีก
เจ็บหยาเจ็บพ่อดำ มา จะกินอย่างเดียว
หาหลักกินหยาวันเพ็ญดีกว่าเจ้า
โอ้ย เฮ้ฮัม ฮัมเอ๊ะ
ครับ
ตาสวยตาสวย
ว่าเห็นเลยลุงนี่ตัวแดงยาวอยู่นี่
เอ๊ะจะไปฟังกล้วยไปเฮ้ย
แดงสันนะ แดงสันบ่
นี่อยู่ฟังกล้วยพี่แม่
เน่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  ไปฟังกล้วยอยู่ฮะ
นี่ด้ามสันพี่ด้ามยาว
สิไปยัง
นี่ด้ามสันด้ามยาวอยู่หน้าก็
ฮะ ใส่ บ่ไปไป
โอ
โอ้ย้
ยไปอย่างเดียว
โอ้ย
เดี๋ยวค่อยกินไม่กินแตงโมพี่ไป เดินบนเล่นนะครับแม่แม่ซีให้น้องเขาขุนก่อนนะครับ
ไปพวนกล้วยเลยไปเจ้า
หมดแล้วหมดแล้วอย่ามา
ดูเออ เออ
กินไปแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหน่วยนึงแล้วพอแล้ว
ไปมา
เกิดเมื่อวานได้จะกินหลายแท้สองหน่วยสามหน่วย
เออเอาขึ้นกองใหญ่โอ้
สองยาพี่ดา
ยโอ้ย โอ
มา
้
เจ้า
เจ้ามันสิล่ม ยามแห้งโอ้ โอ้โอ้
โอ้ยรอบ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ทางยางมีบ่ยาง
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
มันสิเขามาหยังบ่ได้มาบ่ได้มาบ่ได้มา
เออแตงโมโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ไปหนีพาออกไป
บุกลัว บุกลัว
จากอีหยังเป็นอีหยังบัดนี้พี่น้องเอ้ยมุนไปคุยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
มันเป็นตีแตงอยู่นี่
เหมือนแล้ว
บุกลัวแล้วเฮ้ย ไป
ยามได้ขึ้นโต๊ะได้บัดนี้สิพามพี่ดาวได้บัดนี้
เฮ้ย
แต่แม่นสำรวจทุกอย่างเนาะเจ้าเอ้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อีบุตรกับเจ้า
ไม่ดี
เบิ้งเบิ้ง
เอา
ไม่ดี
เบิ้ง
แม่ให้เราเนี่ยเอา ไปดีกว่าเจ้าเอาไปดีกว่า
แม่สิกระโดดสวนยาได้ป่ะนี่
โอ้ย
บ้า
มาเขาติดเตียว มา
เขาสิพังทุกอย่างได้จังไหนเว้ย
สาวพังเนาะ สาวพังจันเจ้าอันเนี้ย
เอาเลย
เดี๋ยว
เห็นรถใสปะเนี่ยเดี๋ยวเบรกเบรก ลุงดำรถใสลุงดำเละแท้ มาเลยจนเจ้าเห็นรถใสแล้วพุ่งเลยครับพุ่งเลยครับ
มายง
เช็คก่อนเช็คก่อนขึ้นได้ไหมเช็คก่อน
รถวันเพ็ญ เดี๋ยววันเพ็ญเร็วๆถอย
กินหญ้าเอากินลักกินหญ้าวันเพ็ญปะเนี่ยเอา แล้วกินหญ้าวันเพ็ญเนาะ บ่แฉบบ่
เกือบเนาะ
กัดเด่นนี่ซื้อแหมขาซ้ายสิยกแล้วพี่เอา
บ่ต้องไป เอา
เจ้าเอ้ยรถใส่มันสิหัก
สาวพังอยู่ตัวนี้ เอา
เดี๋ยววันเพ็ญสิมากิน เออ
ขาซ้ายยกแล้ว
สิขึ้นรถจักเดียวเลย
โอ้ย
เอ้ มันจะขึ้นไปไหน
อย่า
นั่น
นั่น
ยืนกินเนี่ย
ยืนกินไป
ยืนกิน
โยนบอม
ก็ได้กรอบก็ได้กรอบแต่ก็ได้กินเบิ่ง
มาหายแถวนี้เด้อดู
เอานั่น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 เอ้ย
เฮ้ย มันสี่พัน
ลงลงลง
ถอย ไปที่ วิ่งขาออกไปได้ปะนี่ถอย ถอยถอยเอาถอย ยืนกินนี่แม่
คนหนึ่งเอาขึ้นคนหนึ่งเอาลงครับยากครับ
กินเอา
จับมาครับบอกยังไงกินน้อยเดียวแล้วก็สลัดทิม
โอ้กินยาคำใหญ่เถอะ เป็นเจ้าเนาะ
<laughs>
เอายืนกิน เข้าไป
ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราทำให้เสมอกล้องดูนะ ประมาณนี้นะครับเป็นเจ้าสูงจะเท่าพ่อเดินละ
สูงแล้วครับ
นี่ดูโอ้หอดไรเหรอ
ขาขึ้นเฮ้ย
สูงมากนะครับเจ้า
นี่ กินงานเนี่ยฮะ
พ่อทองสูงด้วยแม่แป้งสูงด้วยนะครับ
มาฝึกนอนลงนอนนอนบ่เป็นบ่ ฝึกนอนบ่ เอา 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 นอนลงนอนลงจับ นอนลงจับ นอนลงนอนลงลงเดินจับลงจับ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 เดินนอนลง จับลงจับลงจับจับเดินจับลงจับ จับสวยจับลงจับ นอนลงเดินนอนลงเอานี่ นอนลง นอนลงนอนลงจับ จับลงจับนอนลง จับสวยจับสวยจับจับจับลงจับ
ขาหลังลงน้ำขาหลังลงเออเออนั่นเออเออ
จับลงจับ จับลงจับ จับ
เออเออโอ้ยหน่อยเดียวมันใกล้ๆแล้วใกล้แล้ว
จับ จับลงจับพี่น้องนะใกล้แล้วเอา จับลงจับ เอาจับลงจับจับจับลงจับ
ขาหลังลงเร็ว
นอนลง นอนลงชมจับ
ยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้นะครับ
นอนลงชม นอนลงนอนลงชมจับมา มามามา จับลง จับลงนอนลงฝึกนอนลงกัน จับลงจับนอนลง เดี๋ยวไปจับลงนอนลง จับลงชมจับลงจับจับลงจับ จับลงจับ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 
แคบเออเออน่ะเออเออโอ้โหเอาอีกขาหนึ่งอีกขาหนึ่ง
จับ จับลงจับ จับลงจับ นั่น
เอาอีกขาหนึ่ง
จับลงจับ จับลงจับ
เออ
นั่น
เออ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 โอ้
นั่น จับลงจับ
เออ
เก่งเก่งเก่ง เตะเอาตัด
ตัดหนีแล้ว
เอา เอา จับลงจับ จับลงจับจับจับ จับลงจับ จับลงจับดีๆจับลงจับจับลง
เออเออ
จับลงจับ
เออโอ้ยเหลือความนานครับตอนนี้ครับ รู้แล้วน้องรู้แล้วนะครับ เก่งมากนะครับเป็นเจ้า
เอา เดี๋ยว
กำลังสอนเทียแรกเรื่องนี่ครับ
ใส่บาตรพี่ดาว นอนลงจับ
สอนครั้งแรกเลย
จับลงจับ
แคบ
นอนลง จับลงจับนอนลงจับ
แคบ
จับลงจับจับลงจับ
แคบลง
จับ
แคบ
จับลงนอนลงชม
เออเออเออ เออจำจำ
นอนลง
เฮ้ยทีนี้
จับลงจับ
บันเทิงแล้วครับตอนนี้ครับแม่
แอบลง
โอ้ยเพียบเรียบร้อยได้ด้วยโอ้ยน่ารักมากครับ
เห็ดคือปีดาวได้ไหมนอนลงนอนลง
เอาลงก่อนเอาพี่ปื้มจะถ่ายให้พี่ปื้มจะถ่ายให้เอาไหม
จับ เอา ยังไม่ทันนิ่งเลย
ยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวก็นิ่งเดี๋ยวก็นิ่ง เดี๋ยวท่านใส่บาตรขึ้นพี่ดาว
ต่อไปสองพี่น้องใส่บาตรนะครับแม่
อันนี้อายุแค่8 เดือนนะครับนอนลงจับจับลงจับนอนลงจับ
เร็วเร็ว
นอนลงจับ
ไหนไหนเหมือนพี่ดาวไหมเอามุมนี้เอา
จับ จับลงจับ จับ
เออ
จับลงจับ จับ
ครับยังได้ไม่นานนะครับ
พอแล้วพอแล้วขอเรียนสำเนียงมา
ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพลายดาวมงคลด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับเร็วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยสวย
จ้า จ้า
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับสวัสดีค่ะ
จ้า
สวย